นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นและสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะขอ
ปลายแล้วก็ในระดับอุดมศึกษาต่อไปค่ะ ค่ะในตอนนี้นะคะก็ใกล้
นะคะกรรมการมูลนิธิ Safeguard Kids ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ขออนุญาตกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงาน วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้จัดโครงการประกวดคลิปสั้นระดับประเทศ ด้วย Safeguard Kids หรือมูลนิธิพิทักษ์และคุ้มครองเด็ก ร่วมกับโรงเรียนเมืองพัทยา สิบเอ็ด เป็นอาชญากรรมร้ายแรงที่ไม่ควรมีเด็กคนใดถูกกระทำ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมัธยมต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและระดับอุดมศึกษา ได้ใช้ทักษะการถ่ายทอดผลงานและความคิดสร้างสรรค์ผ่านคลิปวิดีโอสั้น แพร่และประชาสัมพันธ์มูลนิธิพิทักษ์และคุ้มครองเด็กสู่สาธารณชน โดยเปิดรับจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ทีม ระดับอุดมศึกษาจำนวน ห้าสิบเก้า ทีม รวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบแปด ทีม ประธานมูลนิธิคุณชเลวุฒานันท์ประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพิทักษ์และคุ้มเพื่ออุทิศแด่คุณสุธรรมพันธุศักดิ์ คุณพ่อนะคะ อดีตสมาชิก วุฒิสภาและสภานิติบัญญัติแห่ง
เพราะทุกท่านก็เห็นประจักษ์อยู่แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ เป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน มีเนื้อหาในลักษณะที่ต้องการบอกถึงความไม่ยุติธรรมไม่ถูกต้อง จริงๆแล้วสองเราใช้ปีคศเป็นหลักนะฮะก็คือ สองพันสิบสาม คนที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยน้อยลง ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะในสมัยก่อน ที่ World Childhood ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้
เกษรแก้วทิพย์นายกสมาคมภริยาอัยการ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาร่วมงานในโครงการประกวดคลิปสั้นระดับประเทศ Safeguard Kids คนใดถูกกระทำ ดิฉันขอแสดงความชื่นชมต่อคณะผู้จัดงานที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้ และได้สร้างพื้นที่ให้
ดีและขอต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่กิจกรรมที่เราจะประกาศผลรางวัล โครงการประกวดคลิปสั้นระดับประเทศนะครับ หัวข้อ Safeguard Kids ประจำปีนี้นะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับท่านเฉลยซึ่งตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้จะมีส่วนสำคัญในการเผยแพร่นะครับ รวมถึงให้ความรู้
เดี๋ยวขออนุญาตให้ทั้งสองท่านถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ กรรมการและรองเลขาธิการ Safeguard Kids Foundation หรือมูลนิธิพิทักษ์และคุ้ม ขอถ่ายภาพก่อนนะคะ แทนมาเป็นรองศาสตราจารย์ทิเนศแย้มมณีชัยค่ะ รองคณบดีฝ่ายวิชาการรู้นะคะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะคะบริเวณตรงกลางเวที ขอถ่ายภาพรวมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องรับแล้วถอยหลังยืนรอด้านหลังก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอโอเคค่ะเราเราเฮกันสักหน่อยไหมคะหนึ่งสองสามเฮ
เพราะเราคิดว่า เราทุกคน
คิดอย่างนี้นะ ฉันจะถ่ายคลิปเธอลงอินเทอร์เน็ตนะ เก่งมาก เอาล่ะ ก็เด็กหญิงอรปิยา รอ รอเล่นเกม เดี๋ยวก่อน เด็กหญิงอรปิยาเอาสมุดกลับก่อน อย่าลืมพบครูที่ห้อง ส่วน พรุ่งนี้ค่อยมาเอาพร้อมกันไปได้ เดี๋ยวก่อน มาห้องนี้ค่อยไปห้องนู้น